ฟิลิปเจมส์เจ้าของช่อง The Borderless หรือสำนักงานไร้พรมแดน ชายวัย 50 ปีที่ขณะนี้อาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ตประเทศไทย และเช้าวันนี้ขณะที่เขากำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ในเมือง เขาบอกกล่าวช่วงหนึ่งว่า เขาอายุ 50 ปีแล้ว และเขาไม่สามารถกลับอเมริกาได้อีก หลังจากที่เขามาอยู่อาศัยในประเทศไทยได้ไม่นาน ถ้าถามว่าเขาคิดถึงครอบครัวเพื่อนฝูงที่อเมริกาหรือไม่ เขาตอบเลยว่าคิดถึงมาก แต่เหตุผลจริงๆ ที่เขาไม่สามารถกลับได้คือ ไม่ใช่ว่าเขากลับไม่ได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่กลับไปต่างหาก เพื่อชีวิตที่เขาเลือกแล้วว่าจะเกษียณอายุที่ประเทศไทยดีกว่าอเมริกา
Life after 50 in Thailand, in Phuket, is better compared to the US.
ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ในการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในเมืองภูเก็ต ฟิลิปเจมส์ได้ชี้ให้เราเห็นถึงความ slow life ที่เกิดขึ้นในเมืองภูเก็ตประเทศไทย คุณเห็นไหมกับบรรยากาศบนท้องถนนยามเช้า ในความเร่งรีบของผู้คนในประเทศไทย แต่ก็ยังเห็นถึงความสัมพันธ์แบบพิเศษที่หาดูได้ยาก และมันเจ๋งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่ที่อุ้มลูกพาดบ่าบนรถจักรยานยนต์อย่างห่วงใย ผู้สูงอายุ รถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่บรรทุกคนทุกชีวิตในครอบครัวไปยังจุดหมายปลายทาง สิ่งที่เห็นและสัมผัสรอบตัวทำให้ฉันไม่สามารถกลับอเมริกาได้อีก เพราะความรู้สึกดีเกิดขึ้นในหัวใจของฉันกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับวัฒนธรรมของไทย
Thank you.
ฟิลิปเจมส์เดินทางมาเที่ยวไทยเมื่อ 4 ปีที่แล้ว และเขาเริ่มท่องเที่ยวไปตามประเทศต่างๆ โดยมีประเทศไทยเป็นประเทศหลักในการพำนัก และขณะนี้เขาเริ่มจริงจังกับการปักหลักชีวิตในไทย เพื่อเกษียณอายุในประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต ฟิลิปเผยถึงเหตุผลทำไมเลือกไทยเป็นประเทศเกษียณ เขาบอกว่าเขามีสุขภาพกายและจิตที่ดีขึ้นมากๆ หลังจากอยู่เมืองไทย ทุกอย่างล้วนอำนวยให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ที่สำคัญที่เขาชอบมากๆคือ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในหมู่ผู้คนในประเทศไทยทำให้เขารู้สึกอบอุ่นในใจ รู้สึกดี แม้แต่การช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆ ก็รู้สึกถึงความใจดีของพนักงาน เพื่อนบ้าน ผู้คนรายล้อม
Why can't I go back to the US? It's not that I can't, it's just that I don't want to. And a lot of it has to do with I feel better in Thailand.
ฟิลิปเจมส์ได้พาผู้ชมไปดู1วันของการใช้ชีวิตแบบคนไทยในภูเก็ต คนไทยจริงๆที่ไม่ใช่การใช้ชีวิตแบบนักท่องเที่ยว เป็นการใช้ชีวิตทั่วไป ขับขี่รถจักรยานยนต์ ทำกิจกรรมต่างๆ สิ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจที่จะเกษียณอายุในประเทศไทย ฟิลิปเจมส์ได้เคยทำคลิปเหตุผลที่ไม่ควรอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา หลังจากที่เขากลับไปหาครอบครัวและเพื่อนฝูงในสหรัฐอเมริกาช่วงหนึ่ง เขาบอกว่าแน่นอนว่าการกลับไปต้องมีเรื่องดีแน่นอน นั่นก็คือการได้บรรยากาศที่คุ้นเคยกลับคืนมา และการได้พบกับเพื่อนฝูง พูดคุย สังสรรค์ เป็นสิ่งที่หายไปจากชีวิตเขาตั้งแต่ไปอยู่เมืองไทย แต่ก็ยังมีแง่มุมที่ชวนหวานอมขมกลืนเหตุผลแรกที่ไม่ควรอยู่อเมริกาคือ ข้อกังวลด้านความปลอดภัย ความรู้สึกว่าตนเองปลอดภัยมีน้อยกว่าเมื่อเทียบกับความรู้สึกปลอดภัยในประเทศไทยหรือญี่ปุ่น เราต้องเตรียมตัวเผชิญหน้ากับความไม่ปลอดภัยอยู่เสมอในสหรัฐอเมริกา เช่น รถของคุณอาจโดนทุบกระจกเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นตัวอย่างของความรู้สึกที่นำมาเล่าให้ฟัง เหตุผลข้อที่ 2 คือ ค่าครองชีพในสหรัฐอเมริกานั้นมีราคาแพงมาก ทั้งค่าเช่าที่พักหรือสถานที่ต่างๆ โดยในนิวยอร์กขณะนี้เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าแล้วตั้งแต่ปี 2010 ซึ่งขณะนี้พบว่าในสหรัฐอเมริกามีจำนวนคนไร้บ้านเพิ่มขึ้นมากกว่าที่เคยมีมา และดูเหมือนว่าค่าครองชีพจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ชีวิตประจำวันลำบาก และต้องคิดเอาตัวรอดอยู่ตลอดเวลา เหตุผลข้อที่ 3 คือคุณภาพชีวิต ฟิลิปบอกว่าฉันพบว่าคุณภาพชีวิตในสหรัฐอเมริกาไม่ตรงกับสิ่งที่ฉันเคยประสบในประเทศไทยหรือญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารนอกบ้านหรือการช้อปปิ้ง ฉันมักรู้สึกว่าฉันต้องจ่ายเงินมากเกินไปสำหรับคุณภาพอาหารที่ได้รับ นอกจากนี้ยังมีความคาดหวังมากเกินไปสำหรับการให้ทิป แม้กระทั่งก่อนที่จะให้บริการ ซึ่งเพิ่มค่าใช้จ่ายในมื้ออาหารขึ้นไปอีก เหตุผลต่อไปคือวิกฤตสุขภาพจิต ผู้คนในสหรัฐขณะนี้มีภาวะความตึงเครียดที่เห็นได้ชัด ประเทศนี้มีสัญญาณวิกฤตสุขภาพจิตย่ำแย่ในหลายประการ ความเป็นปรปักษ์และความแตกแยกเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นในบางเมืองจนน่าตกใจในสหรัฐ ซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยที่ยังคงมีสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ และการมองโลกในแง่ดีของผู้คน เหตุผลข้อที่ 5 เหตุผลสุดท้ายที่ไม่ควรอยู่สหรัฐอเมริกาคือ เหตุผลทางด้านโครงสร้างพื้นฐานทรุดโทรม สหรัฐไม่เหมือนเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ดูเหมือนว่าจะมีเมฆดำปกคลุมทั่วประเทศ ถนนที่เคยได้รับการดูแลอย่างดี ตอนนี้กลายเป็นหลุมเป็นบ่อ ดูไม่เรียบร้อย โครงสร้างพื้นฐานสหรัฐกำลังล้มเหลว ซึ่งตรงกันข้ามกับความก้าวหน้าของโลกอย่างสิ้นเชิง ฟิลิปเจมส์ทิ้งท้ายว่า เมื่อมีเมฆดำปกคลุมสหรัฐ เขาจึงแสวงหาสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า เป็นบวกและดีต่อสุขภาพของเขามากขึ้น นั่นก็คือประเทศไทย โดยชาวต่างชาติที่เข้ามาชมคลิป ต่างคอมเมนต์เห็นด้วยในสิ่งที่ฟิลิปเจมส์ได้พูดถึง โดยคอมเมนต์แรกกล่าวว่า ตั้งแต่ฉันกลับมาอเมริกาด้วยความเกลียดชัง ฉันหยุดคิดถึงประเทศไทยไม่ได้เลย ฉันตื่นเต้นที่จะกลับไปที่นั่นในอีกไม่กี่สัปดาห์ และอยู่นานมากกว่านี้ ซึมซับบรรยากาศมากขึ้น และวางแผนที่จะอยู่ประเทศไทย สหรัฐเลวร้ายจนน่าเหลือเชื่อ ความเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันเดินทางมายังประเทศไทยเมื่อเดือนเมษายนเป็นเวลา 10 วัน ซึ่งได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันกำลังมองหาเที่ยวบินสำหรับเดือนกรกฎาคมและธันวาคม เพื่อมายังประเทศไทย และจะมาไทยจนกว่าฉันจะเกษียณ โดยใช้เวลาวันหยุดปีละ2 ครั้งในประเทศไทย ดินแดนแห่งล้านรอยยิ้ม ความเห็นต่อไปกล่าวว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับการเพิ่มจำนวนซอมบี้ในสหรัฐ ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะละทิ้งพลเมืองของตน โดยการไม่ควบคุมอาชญากรรมและยาเสพติด ช่างน่าละอาย ปล่อยให้เป็นสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย ความเห็นต่อไปกล่าวว่า สหรัฐเริ่มแย่แล้ว ธุรกิจทั้งหมดกำลังปิดตัวลง และอาชญากรรมก็เพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลา ทั้งขยะมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง และเต็มไปด้วยซอมบี้เดินบนถนน ความเห็นต่อไปกล่าวว่า ประเทศไทยดูสะอาดกว่าอเมริกา 1,000% ฟิลิปได้ตอบกลับว่า หลังจากที่กลับสหรัฐล่าสุด เห็นด้วยที่ว่าประเทศไทยสะอาดกว่าสหรัฐอเมริกา แต่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนญี่ปุ่นในแง่ของความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความสะอาด แต่มีความแตกต่างเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา คือผู้คนมีความภาคภูมิใจและมีความรับผิดชอบต่อชุมชน พวกเขากระทำในสิ่งที่ถูกมากกว่าผิด ความเห็นสุดท้ายที่นำมาฝากกันบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีวิถีชีวิตที่คล้ายกันมากกับประเทศไทย ฉันเกษียณอายุแล้ว และแน่นอนว่าฉันไม่สามารถกลับอเมริกาได้ ด้วยเหตุผลหลายประการเช่นเดียวกับฟิลิป ทั้งนี้ฉันมี plan จะไปเที่ยวกรุงเทพและพัทยาประเทศไทยเป็นครั้งแรกในเร็วๆนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยในเรื่องนี้กันได้ใต้คลิปเลยค่ะ